สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมครับ กดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ รวมถึงยังได้สิทธิ์ต่างๆในส่วนของ member ด้วยนะครับ ก็ในส่วนของ member เราก็จะมีเรื่องของแผนการเทรดนะครับที่มาอัปเดตกันให้ จะมีเรื่องของอ่าแนวทางออเดอร์ที่เราเปิดที่เราเทรดกันจริงๆ ต้องบอกว่าผมเองก็เทรดเดอร์นะครับ ต้องบอกแบบนั้นนะครับ ไม่ใช่นักวิเคราะห์วิเศษวิโสมาจากไหนนะครับ ก็เป็นเทรดเดอร์คนหนึ่งที่เอาแนวทางการเทรดมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็เทรดไปพร้อมๆกันเทรดไปเป็นเพื่อนกันเนาะหรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายรายเดือนใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ยังได้ลิงก์ในส่วนของห้องซูมครับ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนก่อนที่ผมจะขึ้นไลฟ์กันด้วยนะครับ ทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะครับ รอบเช้าแปดโมงเช้ารอบค่ำหนึ่งทุ่มติดตามกันได้นะครับเก้าเดือนเก้ามีโปรอะไรแจก <laughs> ผมไม่มีโปรอะไรแจกกับเขานะครับ ลุ้นไม่ใช่ว่ามันทุบเนี่ย <laughs> ลุ้นอย่างเดียวเลยตอนนี้นะครับ เมื่อสักครู่ก็นั่งคุยกันอยู่ในกลุ่ม วันนี้เรารวมตัวรวมตัวคนหัวร้อน <laughs> เออ อ่ะ รอดูครับ เดี๋ยวจะได้ไปคุยกันว่ามีประเด็นไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกว่าภาพรวมผมยังให้น้ำหนักของฝั่ง short มากกว่านะนะครับ ยังลุ้น หนึ่งหกแปดศูนย์ อยู่นัยยะสำคัญมีอะไรเป็นยังไงทำไมเดี๋ยวได้ติดตามกันนะครับอ่ะมาเริ่มในส่วนของภาพเดือนนะครับ ภาพเดือนต้องบอกว่าเดือนที่แล้วยังส่งอยู่นะครับ ยังส่งให้มีโอกาสปรับตัวลงต่อสำหรับเดือนนี้ยังไม่ทิ้งนะครับผมผมต้องบอกว่าผมยังไม่ทิ้งภาพนี้นะครับ แนวต้าน หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ ครับ ยังไม่หลุดผมจะยังมอง short อยู่ ด้วยปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่าง เป็นแนวต้าน เป็นสัญญาณแท่งเทียนที่จะต้องมาพูดคุยกันนะครับ ใครสนใจรายละเอียดนะครับ ไปดูบทวิเคราะห์ประจำเดือนได้นะครับ จะอยู่ในบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์สัปดาห์แรกนะครับ จะคุยถึงภาพเดือนรายละเอียดและ detail ไว้ให้นะครับ ในระหว่างวันผมอาจจะไม่ได้ไปเจาะลึกในภาพเดือนนะครับ มากันที่ในส่วนของภาพ week นะครับ ภาพ week จริงๆ สัปดาห์นี้ผมให้น้ำหนักเป็น sideway นะครับ ถึง up นะครับ up มาจากไหน up มาจากสัญญาณของ week สัปดาห์ที่แล้ว sideway มาจากไหนมาจากสัญญาณของเดือนด้วยนะครับ เพราะว่าเรามองว่า การขึ้นอาจจะยังขึ้นไม่ได้ง่าย เพราะมีแท่งเดือนกดอยู่ นะครับยังมีแท่งเดือนกดเอาไว้อยู่สำหรับการขึ้นเนี่ยอาจจะต้องรอดูสักนิดนึงแต่ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับแต่ทำไมผมถึงบอกว่าเอ้ยอัพเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยลงเพราะแท่งเดือนมันกดไงเมื่อสักครู่เราคุยกันแล้วถูกไหมครับว่าเดือนกันยาเดือนนี้มีโอกาสปรับตัวลงได้ต่อเนื่อง หรือมีโอกาสปิดแดงสำหรับเดือนนี้นะครับผมถึงมองว่าการ up ขึ้นมาก็ไม่ได้ up เยอะ เพราะถ้า up เยอะเทรนด์ก็เปลี่ยนอีกกว่าจะกลับลงมาได้ต้องมาทดสอบอีกกว่าจะลงมาได้ถูกไหมกว่าจะผ่านแนวต้านแต่ละแนวเนี่ยต้องทดสอบซึ่งนั่นจะทำให้สัญญาณของเดือนมันเปลี่ยนด้วย นะครับอันนั้นคือกรณีในการที่เบรกขึ้นนะครับแต่ว่า ด้วยการที่ภาพรวมทั้งเดือนอ่ะมันเป็นลบเพราะนั้นยังมีโอกาสที่จะกดตัวลงมาได้นะครับอันนี้จะต้องติดตามกันเนาะ ก็ให้แนวต้านไว้หนึ่งเจ็ดสามศูนย์นั่นแหละนะครับไม่ควรหลุดขึ้นมานะครับ ทีนี้ในภาพของการ sideway ทำไมก็อย่างที่บอกครับสัปดาห์หนึ่ง สองให้เป็นภาพ sideway ครับสัปดาห์ที่หนึ่งและสองสัปดาห์สามและสี่ให้น้ำหนักเป็นการปรับตัวลงหรือ downtrend downside นะครับ อ่าปรับตัวเป็น downside นัยยะมาจากเดือนก่อนเราแกะกันที่ภาพเดือนก่อนทีนี้ถามว่าถ้าสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สอง sideway มีกรณีไหนบ้างนะครับก็คือสัปดาห์นี้ปิด sideway ไปเลยหรือปิด doji ไปเลยหรือการที่สัปดาห์นี้ปิดบวกเล็กน้อยแล้วสัปดาห์หน้าปรับตัวขึ้นมาทดสอบอาจจะหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ก็ได้แต่อย่าหลุดแล้วกันนะครับเพราะถ้าหลุดเนี่ยเล่นยากแล้วนะครับ อาจจะมีการปรับต่อแล้วไปส่งสัญญาณ ทิ้งต่อในสัปดาห์หน้า แล้วค่อยไปไหลกันสัปดาห์ที่สามและสัปดาห์ที่สี่ครับ อันนี้คือภาพที่มองไว้ ก็เดี๋ยวต้องติดตาม นะครับว่าสัปดาห์นี้จะปิดยังไงซึ่งวันนี้คือวันสุดท้ายของการปิดวีคด้วย เดี๋ยววันนี้ก็แสบทั้งวันเหมือนกันครับ ลากขึ้นไปหนึ่งเจ็ดสองแปดใช่ไหม แล้วยังไงครับเนี่ยตอนนี้เอาอีกแล้วเมื่อวานเดียวทรงเดียวอาการเดียวกับเมื่อวานเลยตอนผมไลฟ์นี่แหละกระชากลง เออกระชากลงมาร่วมๆสักสิบเหรียญแล้วนะครับก็ ก็ต้องรอดูว่า จะกลับขึ้นไปอีกรอบไหมนะครับต้องบอกว่าผมสายยาวเนาะ พอร์ตก็ ไม่ได้ปิดนะครับยังไม่ได้ปิดออเดอร์ก็ยังบวกบวกลบลบเดี๋ยวบางช่วงบวกบางช่วงลบอยู่แกว่งตามตลาดนะครับ ก็ยังรอยังรออยู่นะครับยังรออยู่ตราบใดที่ยังไม่หลุดหนึ่งเจ็ดสามศูนย์นะ มาที่ในภาพของ day นะครับจริงๆเมื่อเช้าผมแอบคุยแอบ โม้คุณโทนี่ไว้อยู่บอกระวังสามหาง เออแต่คุยกัน private นะครับคุยกันส่วนตัวให้ระวัง ก็ นั่นแหละมันขึ้นไปก็ลุ้นกันอยู่ว่า ควรจะไม่ผ่านนะครับสำหรับหนึ่งเจ็ดสามศูนย์หรือ ดี หนึ่ง ของเรานั่นเองครับ ดี หนึ่ง จะเป็นฮีโร่ได้หรือไม่ ก็เดี๋ยวต้องติดตาม นะครับ คือนัยยะเนี่ยมันไม่ควรหลุดขึ้นมาละนะครับ ควรจะเป็นจุดสุดท้ายละที่ทดสอบ นะครับ หรือยังไงถ้าก็ตามจะซึมจะ sideway ติดขอบอะไรแถวนี้ก็ตามนะครับ ห้ามหลุด ดี หนึ่ง เด็ดขาด ยังไงก็ได้ แค่นั้นพอ นะครับ ก็ยังให้น้ำหนักการปรับตัวลงอยู่เมื่อวานจริงๆเนี่ย ผมยังคิดในใจเลยนะว่า เอ๊ะวันศุกร์วันนี้จะจะยังไงจะ sideway หรือเปล่าจะ sideway ออกข้างแบบนี้หรือเปล่า คือไม่ได้คิดว่าจะขึ้นมาเยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำ ถูกไหมแล้วขึ้นมาทำ high เมื่อวานด้วย เนาะเอาจริงๆวันนี้เนี่ยจริงๆผมให้ภาพในการที่จะควรปรับตัวลงด้วยซ้ำเนาะหรือเป็นการ sideway เพราะอะไรเมื่อวานราคามาปิดกันอยู่เท่าไหร่ครับแถวแถวเป้าที่เราต้องการแหละหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า ก็อาจจะปรับตัวบวกขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็ทิ้งมาปิดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ตาม plan ก็ก็ยกมาเยอะเลย ยกมาซะเยอะเลยเชียวนะครับ ทีนี้การยกขึ้นมาผมเมื่อสักครู่ได้คุยกับ เพื่อนๆในห้องซูมไปแล้ว เรื่องของการทำพฤติกรรมกรอบสามเหลี่ยม อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลุ้นกันต่อว่าสามเหลี่ยมนี้จะใช้งานได้หรือไม่นะครับ อ่าเอาเป็นว่าภาพ day วันนี้ จริงๆอ่ะ ควรจะปิด เป็น downside หรือ sideway ด้วยซ้ำไม่ควรเลย ไม่ควรที่จะขึ้นมาตรงนี้เลย แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ตอนนี้เพิ่งจะหนึ่งทุ่ม ความน่าจะเป็นที่ผมให้น้ำหนักไว้วันนี้คือ down กับ sideway ไม่มีภาพบวกในหัวเลย เอาจริงๆนะครับ แต่ก็ว่าไม่ได้แหละ เพราะอย่างที่ผมบอกนะครับ เมื่อเช้าว่าภาพชุดนี้มัน sideway ถูกไหม เออ แต่ก็ก็ต้องเกรงใจแท่งเมื่อวานกันบ้าง <laughs> ไม่ใช่ปรับตัวขึ้นมาขนาดนี้ใช่ไหมครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในกรอบนะครับ ยังอยู่ในกรอบที่ที่มองไว้ที่ plan ไว้นะครับ ตามที่คุยกันเมื่อเช้าแหละว่ากรอบ จะยังเป็นกรอบ sideway อาจจะลดน้ำหนักของแท่งเทียนลงไปบ้างนะครับ แต่ไอสิ่งที่มันทำเนี่ยมันไม่ให้ความสนใจเลย <laughs> นะครับ แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ เพราะว่าไม่ได้ไป ไปไล่ราคาข้างล่างนะครับ ก็ผมก็ยังรอแหละ จริงๆผมรอให้หลุดกรอบไปเลยด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวได้ไปดูกันนะครับ มาที่ภาพสี่ชั่วโมงครับอ่ะมาที่ภาพสี่ชั่วโมงครับสำหรับสิ่งที่ผมมองเอาไว้นะครับ ก่อนหน้านี้ที่คุยกันกับในห้องซูมมันด้วยก็คือ เรื่องของภาพของการทำสามเหลี่ยมบริเวณนี้ครับไอ้จุดนี้ก็น่าสนใจ นะครับ จุดนี้ก็น่าสนใจ เพราะฉะนั้นรอแล้วครับ ตอนนี้ใครที่รอ follow เราได้เจอกรอบสามเหลี่ยมมาแล้วครับ อ่า ไอ้จุดนี้แหละ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้หลุดทะลุกรอบได้ โอเค ไม่ต้องรีบนะครับ ใจเย็นๆนะ หลุดทะลุกรอบได้ อาจจะมีการ rebound ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะแล้วค่อยไปมอง follow อีกจังหวะหนึ่งคือรอจังหวะยกมาก่อนแล้วค่อยหาจังหวะ follow trend ถ้าหลุด ผมจะยังไม่ขอพูดภาพขึ้นแล้วกันเพราะ เทรนยังอยู่ในขาลง Day หรือ ดี หนึ่ง ของเรายังเป็นเทรนขาลง อยู่และยังมีแรงกดดันจากภาพเดือนอยู่ นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งหนึ่งถึงสอง week แรก แล้วไปลุ้นกัน week สามและ week สี่ให้วิ่ง มาดูในส่วนของภาพชั่วโมงกันบ้างนะครับ เอาจริงๆก็ มันมีส่วนหนึ่งนะที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คือการหลุดเทรนด์ พาไปดูที่สี่ชั่วโมงน่าจะชัดกว่า อ่ะ คือพฤติกรรมของการหลุดเทรนด์ชุดนี้ขึ้นมา ทำให้กังวลเหมือนกันนะ นะครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าเทรนด์เนี้ย ชุดเนี้ย มันคืออะไรครับมันคือสี่ชั่วโมง ถูกไหม มันคือสี่ชั่วโมงครับ สิ่งที่เรากำลังตามอยู่จริงๆ main หลักของเราคือ ดี หนึ่ง ครับหรือเทรนด์ของ Day มากกว่า นะครับเพียงแต่เราตั้งเทรนด์นี้มาเนี่ยเรากะว่าเฮ้ยมันน่าจะไปแล้วกับเทรนด์ชุดนี้น่าจะยาวๆแล้วไม่น่าจะเบรกไม่น่าจะหลุดแล้วแล้วจะหาจังหวะ follow trend break จนได้ เล่น time frame สั้นทีไรก็เป็นอย่างนี้ทุกทีครับ นะก็อ่ะ ถือว่าไม่ไม่น่ารักเท่าไหร่นะครับก็ปล่อยมันไปนะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้เสียหายอะไรเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอยู่ใกล้ๆกันกับในส่วนของ ดี หนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวมาสู้กับแนวต้าน ดี หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ครับถึง หนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์ นะครับจริงๆก็ไม่ต้องถึง หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ ก็ได้สัก หนึ่งเจ็ดสามห้า ก็ได้ครับ แต่ที่ผมเผื่อ สี่สิบ เพราะอะไรผมกลัว กลัวแทงไส้ กลัวแทงไส้แล้วถูกกลับ อืมนะครับอาจจะเกิดภาพนี้ได้ลักษณะแบบนี้ คล้ายๆกันนะครับก็เลย เผื่อๆราคาไว้ให้สักหน่อยนะครับก็ยังเอาเป็นว่าภาพรวมยังให้น้ำหนักของการลงแล้วก็สี่ชั่วโมงคิดว่าอาจจะเกิดสามเหลี่ยมชุดนี้ได้ก็ต้องระวังกันสักนิดนึงนะครับระวังกันสักนิดนึงก็เดี๋ยวรอให้มันเบรกก่อนในสภาวะช่วงนี้ก็คงจะแกว่งไปแกว่งมาแบบนี้แหละทำให้ หงุดหงิดเล่นๆ หงุดหงิดกันทั้งหมู่บ้านเลยเชียวนะครับ <laughs> โอเค ภาพชั่วโมงไม่มีอะไรมากนะครับยัง ยังรอดูอยู่ครับยังลุ้นการกลับมาปิดนะบริเวณหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับแถวหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์แถวนี้แถวนี้ เมื่อวานเลยนะ นี่คือจุดเมื่อวานเลยนะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ ปิดแถวนี้ได้ ยังยังได้ลุ้นอยู่ นะครับยังจริงๆปิดบวกเอาจริงๆว่าปิดตรงนี้ก็ไม่ได้น่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับเพราะว่า อ่าเปิดเปิด week มาอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเปิด week มาเนี่ยเปิด week มาเนี่ยมาถึงตรงนี้ไม่ได้น่าเกลียดนะครับก็ก็ยังมีหางบนอยู่ใช่ไหมหางบน ก็ยังมีหางล่าง หางล่างยาวด้วยนะครับเนาะ ก็จะปิดกันลักษณะแบบนี้สำหรับแท่ง week นะครับปิดกันแบบ เต็ม แบบนี้ นะครับเป็นลักษณะของ doji เป็นลักษณะของ sideway นั่นแหละ นะครับ ก็ ไม่ได้เสียทรงอะไรนะครับจริงๆนัยยะสำคัญก็คือแนวต้าน นั่นแหละครับนะเพราะนั้นเป้าหมายยังมองนะครับยังลุ้นนะหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ยังมีความหวังอยู่ แล้วสมมุติว่าเอ้ยปิดแดงเลยล่ะได้ไหมสมมติมาเล่นโลนี้เลยหนึ่งเจ็ด ศูนย์ห้า โอ้ถ้ามาอย่างที่ผมบอกนะ ถ้าวีคนี้ปิดแดงเลย นะถ้าวีคนี้ปิดแดงเลยคือ อันนี้แดงเลย แล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมาเป็นแท่งเป็นทรงแบบนี้อยู่ อ่ะมันเป็นทรงแบบนี้อยู่ถูกไหมแล้วเอ๊ะไม่ใช่ ไปดูวีคดีกว่า นะครับ อ่ะอ๋อโอเคนึกภาพออกแล้ว ก็คือมันจะมาทรงนี้นะครับแล้วก็ทิ้งหางอยู่แล้วก็ลุ้นแบบนี้ทิ้ง อันนี้แดงนะครับแล้วถ้าสัปดาห์นี้ปิดมาแบบนี้นะครับแดงต่อ เปิดวีคมาแบบนี้สัปดาห์ที่หนึ่ง สองสามและสี่ ไม่เหลือ ได้ไล่ราคากันทั้งเดือนแน่เลยครับ สมมุตินะถ้าวันนี้ลงมาปิดหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะ รอ ลุ้น นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามครับว่าจะมาได้หรือไม่ผมผมเองก็ไม่รู้อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างถูกไหม ถ้ารู้ผมคงไม่วาง เอส แอล แล้วก็คงใส่หลอตแบบ overtrade ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนะครับอ่ะสองระยะสองเป้าหมายสองนัยยะสำคัญ ปิดต่างกันมีผลต่อเดือนทั้งเดือนต่างกัน ปิดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ อาจจะยังอยู่ในสภาวะ sideway ต่อแต่ถ้าลงมาปิดถึงหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์มีโอกาสที่สอง สามและสี่จะไหลยาวนะครับ สวัสดีคุณรัชพลด้วยนะครับสวัสดีรอบเย็นครับ ขอยันขอยันคุณโทนี่เดี๋ยวคุณโทนี่มาเดี๋ยวให้คุณโทนี่เขียนยันให้นะครับ คุณคาลิโต้พังครับสวัสดี พี่องอาจด้วยนะครับสวัสดีคุณจิรศักดิ์ด้วยนะครับ sell แน่นอนใช่ครับใช่ ตลาดเอเชียตลาดยุโรปพยายามดันมาตั้งแต่เช้าไต่ขึ้นมาเลียแนว supply มาตั้งแต่บ่ายสองจนเพิ่งมาเทขายเมื่อกี้รอดูว่าจะขึ้นมา retest ถึงแนว supply อีกรอบไหมไม่เอาแล้วนะ หัวร้อน นะครับ อย่างที่คุณ คุณจิรศักดิ์บอก sell แน่นอนใช่ครับเราตาม sell กันอยู่ ในภาพรวมใครตามช่องมาอย่างที่ผมบอกเลยผมตาม sell อยู่ ด้วยเงื่อนไขสุดท้ายครับโอ้ยมาเล่นแบบต้านสุดท้ายจริงๆ ดีหนึ่งไม่รู้เอาอยู่ไหม ถ้าเอาอยู่ก็ ยังมองเป้าเดิมมันอยู่นะครับ เป้าแรกของผมว่าหนึ่งหกแปดศูนย์นะครับแต่ฟังแล้วใช้วิจารณญาณนะครับ พอร์ตนี้คือพอร์ตยาวผมจะมีทั้งพอร์ตสั้นและพอร์ตยาวนะนะครับไม่ใช่เอ้ยฟังพอร์ตฟังพอร์ตยาวไปเอาเทรดสั้นอะไรอย่างเงี้ยมัน คือราคามันไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงนะครับ เข้าใจไหม มันไม่ใช่อยู่ๆแบบเฮ้ยจะลงมาง่ายๆแบบ อย่างเงี้ยอ่ะลงมามันก็จะมียกถูกไหมลงมาก็มียกถูกไหมเหมือนจะหลอกขึ้นเห็นไหมแล้วลงมาอีกยกอีกอ่ะแล้วก็ลงมาถูกไหม ที่ยกขึ้นมาอ่ะย่อยกเห็นไหมแล้วก็ย่อ ยก ทีนี้ยกรอบนี้แล้วจะ มาต่อได้ไหมมันไม่ได้เดินเป็นเส้นตรง ถูกไหมก็ต้องรอติดตามมันอยู่สำหรับชุดนี้ครับ นะยังให้น้ำหนักในภาพรวมคือ คือด้วยพฤติกรรมอะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องของเทคนิคในเรื่องของการอ่าน pattern ต่างๆแต่โดยส่วนตัวผมเองผมจะเป็นสไตล์อ่านเทรนด์นะครับ ก็จะเป็น Dow Theory อะไรซะมากกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง day ก็ยังไม่ได้ทำ high ด้วยนะครับก็ยังให้น้ำหนัก ของการปรับตัวลงอยู่ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามครับว่าจะกลับมาได้หรือไม่ นะครับ อ่ะโอเคก็คงจะฝากกันไว้เท่านี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่นะยังไงก็อย่าลืมนะกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเรานะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายรายเดือนใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ยังได้ลิงก์ในส่วนของห้องซูมเข้ามาพูดคุยกันก่อนที่ผมจะขึ้นไลฟ์กันด้วยนะครับทั้งรอบเช้าและก็รอบเย็นครับรอบเช้าแปดโมงเช้ารอบเย็นหนึ่งทุ่มนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวส่งไม้ต่อให้คุณโทนี่นะครับ อย่าขึ้นไปนะเพิ่งออก sell โอเค ลุ้นด้วยลุ้นด้วยครับอ่าก็เดี๋ยวไปเจอกับคุณโทนี่กันต่อนะครับใครที่รับชมกันอยู่ใครไม่มีเพื่อนเทรดเทรดอยู่บ้านคนเดียวเหงาเหงาเดี๋ยวคุณโทนี่มาแน่นอนนะครับ มีการมาขอยันที่ช่องผมแล้วด้วย <laughs> ยันคุณโทนี่นะของเขาแรงจริงๆนะครับเมื่อวานนี้นะครับ เขียนยันเสร็จราคาทุบเลยนะครับเดี๋ยวรอดูวันนี้ว่าจะยังขลังเหมือนเดิม <laughs> นะครับก็ต้องบอกนะครับคือ อ่า คุณโทนี่มาเป็นเพื่อนเทรดกับทุกคนนะนะครับ จริงๆถามว่าพัฒนาฝีมือขึ้นมาเยอะนะครับ เดี๋ยวนี้คุณโทนี่นะพอที่พลิกฟื้นสถานการณ์กลับมาเป็นกำไรอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าไม่ได้นะนะครับ ก็ต้องบอกว่าเพิ่งเทรดมาได้สามเดือนนะครับ ก็ติดตามพฤติกรรมมือใหม่นะครับ แต่ก็หลักๆก็มาเทรดเป็นเพื่อนกับทุกคน แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกับคุณโทนี่กันต่อ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ